ตำบักยมใส่กล้วยเด้อพี่น้อง เครื่องปรุงกะเอาลงใส่ครกเรียบร้อยนะพี่น้องเนาะ มีบักพริก น้ำปลา น้ำตาล น้ำปลาร้า กระเทียมนะพี่น้องเนาะ ตำยั่วๆ ให้มันเข้ากัน เดี๋ยวจั่งค่อยมาซิมนะพี่น้อง ตำบักยมใส่กล้วยอ่อนของเฮากะเสร็จเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ เป็นจั่งใดน้อพี่น้อง สีสันหน้าตาน่ากินบ่พี่น้อง ซิมนำกันเนาะพี่น้องเนาะ อืม พี่น้อง แซ่บๆ พี่น้อง ออกส้มๆ ฝาดๆ จักหน่อยพี่น้อง คลิปเอาไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง ก็ขอให้หมู่เจ้าจงมีแต่ความสุขความเจริญ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีนะพี่น้องเนาะ เฮงๆ รวยๆ กันทุกคน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ไปแล้ว สวัสดีครับ